เมื่อดวงอาทิตย์ถูกขโมยไป สวัสดีครับผม YtTeen และวันนี้เราก็อยู่กับการสรุปการ์ตูนเรื่อง มูนเทพิทักษ์ดวงจันทร์กันนะครับ หากชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ในโลกจินตนาการ ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ดวงเล็กๆ ถูกสร้างขึ้นโดยผู้พิทักษ์กลุ่มแรก เพื่อทำให้ดาวเคราะห์ดวงเล็กๆ อบอุ่นขึ้น ซึ่งมีผู้คนอาศัยอยู่ พวกเขาแตกต่างกันและน่าอัศจรรย์มาก ผู้พิทักษ์รุ่นแล้วรุ่นเล่า พวกเขารักษาความสมดุลของโลก โดยโลกนี้จะมีผู้คนอยู่2แบบหลักๆนะครับ คือ ชาวกลางวันและก็กลางคืน และยังมีอีกแบบคือ ลูกผสมระหว่างกลางวันและกลางคืน อย่างเช่นมนุษย์เทียนไข พวกเขาอยู่ในที่มืดมากไม่ได้ อยู่ในที่กลางแจ้งมากไม่ได้เช่นกัน ฟังดูใช้ชีวิตลำบากแฮะ แต่พวกเขาก็อยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืน แม้ว่าพวกเขาจะแตกต่างกันมาก แต่ในส่วนลึกของดาวเคราะห์ยังมีวายร้ายชื่อเนครอสรอคอยโอกาสที่จะสร้างความมืดมิดให้กับโลก และเมื่อวันนั้นใกล้เข้ามาถึง โซฮอน ผู้พิทักษ์ฝึกหัดของดวงอาทิตย์ และลียูน ผู้พิทักษ์ฝึกหัดของดวงจันทร์ พวกเขาสองคนจะได้รับช่วงต่อจากผู้พิทักษ์คนก่อนตามลำดับ ในวันที่พวกเขาปฐมนิเทศ แสงของดวงอาทิตย์ยอมรับโซฮอนตามที่วางแผนไว้ แต่ลียูนกลับถูกคัดค้านจากสิ่งมีชีวิตบริสุทธิ์ ซึ่งมันได้เลือกเด็กชายชาวกลางคืนอย่างมูนแทน ทำให้ลียูนอารมณ์เสียมาก เนครอสเห็นโอกาสดีก็เลยส่งงูขาวสีซีดไปปลุกเร้าอารมณ์ความอิจฉาริษยาในตัวของลียูนให้ทำบางอย่างกับมูนเพื่อชิงดวงจันทร์คืนมา อีกด้าน ผู้พิทักษ์ดวงจันทร์ได้พามูนไปที่วิหารดวงจันทร์และได้แนะนำสิ่งต่างๆภายในวิหารให้มูนรู้จัก อย่างเช่นใยแมงมุมพวกนี้ที่ไว้ควบคุมวิหาร และก็ทางเข้าลับที่นำไปสู่โลกความฝัน อดีตผู้พิทักษ์เล่าว่า ผู้พิทักษ์คนแรกแกะสลักดวงจันทร์จากโลกความฝัน และก็นำมันเข้ามาโลกของเราด้วยประตูลับนี้ แต่ตอนนี้ถึงตาของมูนแล้วที่ต้องเฝ้ามันไว้ แต่มูนคิดว่าอาจารย์เลือกคนผิดครับ ก็เลยไปถามดูอีกครั้ง แต่ไม่ทันแล้วล่ะ อาจารย์แกได้กลายเป็นต้นไม้ไปแล้ว อย่างเช่นผู้พิทักษ์รุ่นก่อนๆ ผู้พิทักษ์ดวงอาทิตย์ก็เช่นเดียวกัน หลังเสร็จสิ้นภารกิจทั้งชีวิต พวกเขาก็ได้กลายเป็นรูปปั้นที่งดงามไว้รุ่นหลังคอยเคารพ มูนตื่นเต้นมากครับที่ได้เป็นผู้พิทักษ์ แต่เขาควบคุมวิหารไม่เป็น ทำให้วิหารเกิดบ้าคลั่งและลากดวงจันทร์ลอยออกนอกเส้นทาง ลียูนได้โอกาสเลยมาเป่าหูโซฮอนให้รีบไปจัดการมูนก่อนที่สมดุลของดาวจะปั่นป่วนไปมากกว่านี้ โดยหารู้ไหมว่าตัวเองถูกเนครอสหลอกมาอีกที หลังโซฮอนทิ้งวิหารไปเคลียร์กับมูนเนี่ยสองปีศาจลูกน้องของเนครอสก็ได้มาขโมยดวงอาทิตย์กลับไปให้เจ้านาย และเนครอสก็ได้ทำให้ดวงอาทิตย์ดับลง เหมือนถ่านไฟเก่าที่รอวันติดอีกครั้ง กว่าโซฮอนจะรู้ตัวเนี่ย แสงก็ได้หายไปเกือบจะหมดแล้วครับทำเอางงกันทั้งดาวเลยครับผม โซฮอนเลยยื่นดวงจันทร์ให้ลียูนดูแลแทน เพราะคิดว่ามูนเนี่ยไม่เหมาะสม มูนเสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้น แถมพวกพ้องยังหันหลังให้อีก เขาเลยไปหาโซฮอนเพื่อแก้ไขเรื่องนี้ โดยมีสาวน้อยเทียนไขชื่อกลิมไปด้วย เพราะว่าเธอมีความรู้ด้านดาราศาสตร์ และก็เรื่องราวโบราณเกี่ยวกับโลก และเป้าหมายของทั้งสามคือ ลงไปใต้โลกเพื่อชิงดวงอาทิตย์คืน ระหว่างทางกลิมได้เล่าตำนานอสูรสายฟ้าที่อยู่ในหลุมยักษ์สีฟ้า และก็อสูรดูดเลือดยักษ์ที่เฝ้าทางลงไปใต้โลกให้ทั้งสองฟัง และก็เนครอสที่เป็นอสูรลาวายักษ์ แต่โซฮอนก็บอกว่าอยู่กับเขาไม่ต้องกลัว เพราะว่าข้าเนี่ยขว้างฉมวกได้ ขณะเดียวกันลียูนก็ได้เข้ามาแทนที่มูนในวิหารดวงจันทร์ แต่เขาไม่สามารถควบคุมมันได้ และดวงจันทร์ก็ร่วงโรยสลายกลายเป็นฝุ่นทำให้วิหารบ้าคลั่งกว่าเดิม และก็ควบไปทุกหนทุกแห่ง สร้างความแตกตื่นให้ผู้คนเป็นอย่างมาก และความมืดมิดก็ได้แผ่กระจายไปทั่วทั้งโลก และภาพก็ตัดมาที่ทั้งสามพวกเขาได้ลงไปที่ทะเลสาบที่เป็นทางลงไปสู่ส่วนลึกของโลก แต่น้ำในทะเลสาบมันเย็นมากครับทำให้สาวน้อยเทียนไขตัวแข็งโป๊ก และทั้งสามก็ได้เจอกับปลาหมึกยักษ์ มันจับตัวกลิมไป มูนกับโซฮอนเลยรีบตามไปช่วย แต่ไม่นานนักอสูรสายฟ้าก็ได้โผล่มา ที่จริงมันไม่ใช่อสูรสายฟ้าหรอกครับ แต่เป็นอดีตผู้พิทักษ์ดวงจันทร์คนก่อน ชื่อฟอสโฟ มูนได้ขอฟอสโฟพาเราไปส่งใต้โลกพิภพ ฟอสโฟเลยถามโซฮอนว่า ตอบข้ามาสิ ว่าทำไมเจ้าต้องพยายามนำดวงอาทิตย์กลับไป โซฮอนก็ตอบว่าข้าอยากให้สาวประทับใจไง ฟอสโฟชอบคำตอบของโซฮอนมากก็เลยยอมพาไปส่งครับ และได้มอบความแข็งแกร่งให้แม่สาวเทียนไข เพื่อเวลาเจอความเย็นเนี่ยจะได้ไม่แข็งตัว จากนั้นก็ได้พาทั้งสามไปโลกใต้พิภพ ระหว่างทางฟอสโฟได้เล่าเรื่องของเนครอสให้ฟังว่า เมื่อก่อนเนครอสเคยเป็นผู้พิทักษ์ดวงอาทิตย์ แต่เขาถูกความโลภครอบงำ เขาพยายามเก็บดวงอาทิตย์ไว้เพื่อตัวของเขาเอง โชคยังดี สลัน อาจารย์ของโซฮอนได้หยุดเขาไว้ สลันได้เล่นงานเนครอสจนลงไปอยู่ใต้โลก และที่นั่นเป็นสิ่งที่รอคอยพวกเจ้าอยู่ ขณะเดียวกัน มูนได้ยินเสียงวิหารกำลังบ้าคลั่งก็เลยรีบไปหยุด ปล่อยให้โซฮอนลงไปช่วยดวงอาทิตย์คนเดียว เนครอสเลยส่งงูสีขาวไปจัดการโซฮอนเหมือนที่เคยทำกับลียูน โซฮอนถูกรายล้อมไปด้วยงูสีขาวซีดที่ล้อเลียนเขา และพยายามทำให้เขาบ้าคลั่งด้วยความเกลียดชัง แต่ฟอสโฟก็ได้มาช่วยไว้ และได้เสียสละตัวเองเพื่อสงบสติอารมณ์ และได้ปลดปล่อยโซฮอนจากพวกงูจอมหลอกลวง ส่วนทางด้านของมูนพบว่าเขาสามารถทำให้วิหารดวงจันทร์สงบลงได้ด้วยพลังวิเศษของเขา หลังวิหารสงบลงแล้ว มูนก็ได้เข้าไปถามลียูนว่าเกิดอะไรขึ้น ลียูนก็เล่าให้ฟังว่า หลังเขาได้เป็นผู้พิทักษ์เนี่ย ดวงจันทร์ก็ร่วงโรยและสลายกลายเป็นฝุ่น ตอนนี้เขาดูสิ้นหวังมากครับ มูนเลยบอกว่า เดี๋ยวข้าจะไปเอาดวงจันทร์กลับมาจากโลกความฝัน จากนั้นเขาก็ได้เปิดประตูลับพาสาวน้อยเทียนไขดำดิ่งสู่โลกแห่งความฝัน และทั้งสองก็ได้เจอกับฝันร้ายมากมายสารพัด แต่พวกมันแพ้ทางพลังของมูนครับ มูนเลยทำการปัดเป่าฝันร้ายจนสิ้น จากนั้นก็ทำการแกะสลักดวงจันทร์ใหม่และนำมันมายังโลก แต่ดวงจันทร์ใหม่นี้ยังไม่มีแสงนะครับ เพราะว่าไม่มีดวงอาทิตย์ มูนกับสาวน้อยเทียนไขเลยรีบไปสมทบกับโซฮอนทันที และพวกเขาก็ได้เผชิญหน้ากับเนครอส อสูรลาวาใหญ่บิ๊กเบิ้มกับลูกกระจอก2ตัวของมัน โซฮอนได้เข้าไปซัดหน้าเนครอส แต่มันแข็งแกร่งมากครับ แทบทำอะไรมันไม่ได้เลย ส่วนมูนก็โดนลูกน้องของเนครอสเล่นงาน แต่ก็สามารถจัดการมันได้ ส่วนสาวน้อยเทียนไข เธอได้ไปช่วยดวงอาทิตย์ไม่ให้ดับ โดยการเป่ามันเหมือนเป่าถ่าน ทำให้ดวงอาทิตย์กลับมามีชีวิตอีกครั้ง แต่ต้องแลกมาด้วยชีวิต เพราะความร้อนแรงของดวงอาทิตย์ทำให้เธอละลายกลายเป็นน้ำตาเทียน ไม่ทันได้ล่ำลา เนครอสก็ได้โผล่มากระทืบทั้งสองจนจมดิน แต่ทั้งสองก็ได้พลังจากดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ทำให้แข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม จนเนครอสไม่สามารถทำอะไรได้ แล้วจากนั้นมูนก็ได้พาเนครอสดำดิ่งสู่โลกแห่งความฝัน ที่นี่มูนเก่งสุดครับ เพราะว่าเขาเป็นเจ้าแห่งความฝัน มูนได้เข้าไปดึงงูสีขาวที่คอยบงการจิตใจของเนครอสออกมา และจัดการมันลงได้อย่างง่ายดาย หลังเจ้างูถูกจัดการลงแล้ว เนครอสก็ได้กลายเป็นรูปปั้น วิญญาณของเขาดูมีความสุขมากที่ได้เป็นอิสระจากความโลภ อิจฉาริษยา และความเกลียดชัง ความพ่ายแพ้ของเนครอสนำไปสู่สันติภาพของโลก และผู้พิทักษ์รุ่นเยาว์ทั้งสองก็ได้กลับมาทำงานที่วิหารของพวกเขา เพื่อรักษาสมดุลของกลางวันและกลางคืนให้เป็นปกติ ส่วนสาวน้อยเทียนไข มูนได้ปั้นเธอขึ้นมาใหม่ และด้วยพลังของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ในยามรุ่งสาง พร้อมด้วยเศษชิ้นส่วนของดวงจันทร์ที่มูนมอบให้ ก็ได้ทำให้เธอกลับมามีชีวิตอีกครั้ง และทั้งสองก็ได้พบกันและจูบกันก่อนจะเดินทางรอบโลกด้วยกันบนวิหารแห่งดวงจันทร์ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องมูนเทพพิทักษ์ดวงจันทร์ ชอบกันไหมเอ่ย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ